มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับการประกันอัคคีภัยที่กำหนดทุนแบบกระแสรายวันนะคะซึ่งอันนี้จะใช้สำหรับประกันอัคคีภัยสำหรับที่มีสต็อกสินค้าเนื่องจากการมีสต็อกสินค้ามันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเขาจะกำหนดมูลค่าของสต็อกสินค้าที่คาดไว้ประมาณล่วงหน้านะคะอยู่ที่
อ่าฮะ
75% นะคะแล้วก็พอสิ้นปีนะคะหากมีการเก็บไว้เกินนะคะก็จะทำการคืนให้นะคะแต่จะต้องไม่เกิน
อือฮึ
50% ของเบี้ยที่เก็บล่วงหน้าไป
หมายความว่ายังไงยกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ค่ะอย่างที่น้องบอกไปเนาะว่าการทำอัคคีภัยแบบกระแสรายวันหรือ declaration เนาะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าอะไรคะก็จะเหมาะกับสินค้าที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาใช่ไหมนั่นหมายความว่าทรัพย์สินก็จะไม่นิ่งดังนั้นวันนี้การที่จะให้ลูกค้าซื้อประกันภัยทุนแบบฉันมีมูลค่าอยู่100ฉันจะซื้อ100มันก็ไม่ยุติธรรมกับลูกค้า
เคลื่อนไหวตลอดเวลาใช่ มันเป็นคาดการณ์
เขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะคะให้ลูกค้าทำทุนประกันภัยที่ 75% ก่อน โอเคไหมแล้วหลังจากนั้นคุณค่อยกลับมาดูกันใหม่ว่ายังไงบ้างซึ่งเมื่อกี้น้องบุ๋มบอกไปแล้วว่าจะเหมาะกับทรัพย์สินที่เป็นประเภทสต็อกสินค้า
ใช่
ซึ่งมีออกข้อสอบนะจ๊ะ
เขาก็จะถามว่าการกำหนดเงินเอาประกันภัยแบบกระแสรายวันเหมาะกับใครนะคะ
วิธีการคิดถ้าคุณได้ข้อสอบชุดนี้จริงๆต้องบอกว่าไม่ยากแต่ถ้าคิดไม่เป็นก็ไม่ง่ายโอเคไหมคะด้วยหลักการคิดง่ายๆเลยค่ะเขาบอกว่าการทำอัคคีภัยแบบกระแสรายวันให้แบบนี้เนาะ
ค่ะ
ใช้อัตราเบี้ยประกันภัย 0.25 0.25 มาจากไหนมันคือเหล็กโกดังเก็บสินค้าเพราะวันนี้เราพูดถึงสต็อกไงน้องปุ๋ม
ใช่ก็จำตัวเลขตัวนี้ไปเลย
มัน ใช่นะคะอันที่2สิ่งที่ต้องคิดต่อเขาบอกว่าวิธีการทำแบบนี้ให้คุณใช้มูลค่าทรัพย์สินที่แบบคาดการณ์ทำยังไงคะ
เมื่อกี้พี่เลได้บอกอัตราการคิดคำนวณไปแล้วนะคะว่าใช้เรท
ค่ะ
0.25% นะคะอันนี้แล้วเราจะเอาทุนจากตรงไหนล่ะมาคิดนั่นก็คือเราจะเอามูลค่าสินค้าสูงสุดต่อเดือนมาคิดนั่นก็คือในโจทย์นะคะตอนนี้ยกตัวอย่างให้ก็คือ10ล้านบาทนะคะ
อือฮึ อืม ค่ะ
เรามาดูวิธีคิดคำนวณกันเลยนะคะวิธีการคำนวณเบี้ยนะคะก็คือเอามูลค่าสูงสุดต่อเดือนนั้นนะคะนั่นก็คือ10ล้านที่โจทย์ให้มาเนาะแล้วก็คูณ 75% ก็จะได้7ล้าน5ที่เป็นสต็อกนะคะก็เอา7ล้าน5มาคูณ 0.25 ตามเรทที่เราได้คุยกันไปตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเป็นเรทของสต็อกกระแสรายวันเนาะแล้วก็ จะได้เบี้ยที่ประมาณการออกมาก็คือ 18,750 บาทนะคะที่จะเก็บเข้ามาก่อนล่วงหน้านะคะก็คือเบี้ยนี้
นั่นหมายความว่า 18,750 บาทเป็นเบี้ยต่อปีนะน้องปุ๋มแต่สุดท้ายแล้วเขาบอกเลยว่าการทำอัคคีภัยแบบกระแสรายวันเนี้ยเนื่องจากมันเป็น
ใช่ค่ะ คาดการณ์
การคาดการณ์ถูกไหมเขาบอกว่าอย่างนั้นนะสิ้นปีคุณต้องมาสรุปสต็อกให้ฉันใหม่นะ
ค่ะ
สรุปสต็อกออกมาเขาบอกว่าสรุปแล้วฉันมีสต็อกทั้งปีอยู่ทั้งหมด72 ล้าน
72 ล้าน
ถ้าจากโจทย์เดิมถ้าเราบอกว่าทุนสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่10ล้านถ้า1ปีก็นั่นหมายความว่าเขาจะมีอยู่ที่120ล้านใช่ปะแต่นี่เขาบอกว่ามีแค่72นั่นเอา72หาร12เลยค่ะสรุปสุดท้ายแล้วเราได้ทุนต่อเดือนมาแล้วก็คือทุนต่อเดือนคือ6ล้านอันนี้ทุนจริงนะนั้นเราต้องมาคำนวณเบี้ยจริงๆแล้วว่าสรุปสุดท้ายแล้วลูกค้าต้องจ่ายเบี้ยกี่บาทกันแน่ให้เอาทุน6ล้านนะคะคูณ 0.25 คืออัตราสต็อกสินค้า โอเคไหมคะหรือโกดังเก็บสินค้านะนั่นหมายความว่าจะเท่ากับเก็บเบี้ยทั้งปีอยู่ที่ 15,000 บาทอันนี้คือเบี้ยที่ถูกต้องแต่จากเดิมเมื่อกี้ที่น้องปุ๋มบทพูดไปแล้วเนาะเขาบอกเขามีการคาดการณ์ไปเบื้องต้นว่า
เก็บเบี้ยล่วงหน้าไปแล้ว
เขาเก็บเบี้ยล่วงหน้าไปแล้วเก็บเบี้ยลูกค้ามา 18,750 บาทนั่นหมายความว่าแสดงเบี้ยที่เก็บไปคือเก็บเกินใช่ไหม
เกินค่ะ
เงื่อนไขเขาบอกว่าถ้าคุณเก็บลูกค้าเกินคุณต้องคืนลูกค้านะแต่คืนต้องคืนไม่เกิน 50% ของเบี้ยที่เก็บมาแล้วล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าบางคนจะเข้าใจนั้นแสดงว่าฉันต้องเอา 18,000 หารสิ
อืม
หาร 50 ต้องคืน 9,000 กว่าบาทใช่ไหมไม่ใช่
อืม
เขาบอกแล้วคืนต้องคืนไม่เกิน 50% ถูกไหมคะนั่นหมายความว่าเบี้ยที่คืนต้องคืน 3,750 บาทค่ะ
อืม
งั้นข้อนี้จะมีออกข้อสอบถามอยู่ประมาณสัก 2-3 ตัวเนาะอันดับแรกเก็บเบี้ยล่วงหน้ากี่เปอร์เซ็นต์คำตอบคือ 75 ใช่ปะ
ค่ะ
วิธีการคำนวณแน่นอนค่ะสต็อกทั้งปีเก็บเบี้ยลูกค้าไปประมาณกี่บาทก็ 18,750 บาทแล้วถ้าเก็บเกินต้องคืนไหมคืนอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ 50 แล้วถ้าเก็บขาดล่ะคะน้องปุ๋ม
ก็จ่ายเพิ่มค่ะ
ใช่ <laughs> ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นในข้อสอบเราต้องหาออกมาให้ได้ก่อนว่าเก็บเกินหรือเก็บขาดจะได้ตอบได้นะคะ
ใช่ หรือถ้าบางคนไปเจอข้อสอบมันอาจจะไม่ใช่คำถามแบบนี้เนาะแต่วิธีการคิดแบบเดียวกันเป๊ะถ้าถามเรื่องของกระแสรายวันนะคะ
ค่ะ เมื่อกี้เราดูกันไปแล้วนะคะว่ามีทรัพย์สินอะไรที่เอาประกันภัยได้บ้างคุ้มครองอะไรบ้างนะคะซึ่งเรามาดูข้อยกเว้นกันเลยนะคะว่าการประกันอัคคีภัยเนี่ยมีข้อยกเว้นอะไรบ้างทรัพย์สินอะไรไม่คุ้มครองนะคะสินค้าที่อยู่ในการดูแลรักษาของผู้เอาประกันภัยในฐานะผู้รักษาทรัพย์นะคะนั่นก็คือสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ของเราแต่อยู่ในฐานะการดูแลรักษาเช่นยกตัวอย่างนะคะเช่นโรงรับจำนำหรือร้านซ่อมรถหรือแม้กระทั่งร้านซักรีดเสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าราคามูลค่าสูงๆนะคะเมื่อเกิดอัคคีภัยเกิดขึ้นอันนี้ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ
จริงๆมันมีคำถามอยู่ในข้อสอบด้วยเนาะ
มีค่ะ
เป็นคำถามแบบเดียวกันเลยทีนี้มันอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดสินค้านั้นอยู่ในฐานะของผู้รักษาทรัพย์และคุณซื้อประกันภัยไว้อะแล้วเกิดไฟไหม้
จะได้รับความ
ทรัพย์สินตัวเองเสียหายทรัพย์สินลูกค้าเสียหายได้รับคุ้มครองไหมอันนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันทรัพย์สินที่เป็นข้อยกเว้นตัวที่2นะคะน้องปุ๋มจะเป็นเรื่องของเงินแท่งทองรูปพรรณอัญมณีของมีค่าทั้งหลายแหละอันนี้อยู่ในข้อยกเว้นซึ่งบอกว่าถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นมันพิสูจน์ยากค่ะน้องปุ๋ม
ตัวต่อมานะคะโบราณวัตถุหรือศิลปะวัตถุนะคะสำหรับความเสียหายรวมเกินกว่า 10,000 บาทนะคะอันนี้ก็จะได้รับการยกเว้นเช่นเดียวกันค่ะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นเรื่องของต้นฉบับหรือสำเนาเอกสารนะคะน้องปุ๋มอย่างเช่นพวกแบบแปลนแผนผังภาพเขียนอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในข้อยกเว้นซึ่งอยากจะซื้อเพิ่มก็คงไม่ได้
ตัวต่อมาค่ะเป็นหลักประกันหนี้สินหรือว่าหลักทรัพย์เอกสารต่างๆไปรษณียากรอากรสแตมป์เงินตราหรือธนบัตรเช็คสมุดบัญชีหรือสมุดหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจใดๆนะคะก็อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นเช่นเดียวกันค่ะ
หรือวัตถุระเบิดค่ะอันนี้อยู่ในข้อยกเว้นอยู่แล้วนะคะ
ตัวต่อมาค่ะไดนาโมหม้อแปลงไฟฟ้าหรือแผงควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะคะที่เป็นตัวชนวนหรือตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ในครั้งนี้นะคะก็จะได้รับการยกเว้นจากกรมธรรม์ฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะน้องปุ๋มเรื่องของปัจจัยที่จะใช้มาคำนวณเบี้ยของประกันอัคคีภัย
ค่ะ ค่ะ
สาระสำคัญเรื่องพวกนี้เราต้องรู้เลยและหลายๆตัวมีออกข้อสอบด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างข้อแรกค่ะ คำถามจะถามถึงเรื่องของลำดับชั้นสิ่งปลูกสร้างอันนี้เราต้องรู้เลยนะซึ่งลำดับสิ่งปลูกสร้างจะแบ่งออกทั้งหมดอยู่3ลำดับค่ะน้องปุ๋ม
ค่ะ
อันดับแรกนะคะชั้น1ก็คือคอนกรีตล้วนต้องมีคอนกรีตมากกว่า 80% ค่ะ
ค่ะ
ส่วนชั้นที่2จะเรียกว่าครึ่งตึกครึ่งไม้เนาะ
ค่ะ
ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆคือจะมีคอนกรีตตั้งแต่ 50 จนถึง 80% ค่ะ
ค่ะ
นะคะส่วนอันที่3แน่นอนค่ะไม้ล้วน
ค่ะ
อันนี้เขาถามเลยชัดๆเลยว่าลำดับชั้นสิ่งปลูกสร้างมีกี่ลำดับ นะคะก็คือ3แค่นั้นเองนะคะ
ตัวต่อไปนะคะเรื่องของความสูงของอาคารก็คือลำดับชั้นของอาคารนั่นแหละนะคะถ้าเกิน7ชั้นขึ้นไปนะคะจะถูกคิดเบี้ยเพิ่มนั่นก็คือหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเอ้ยทำไมถึงมีการคิดเบี้ยเพิ่มเพราะอย่างที่บอกค่ะว่ายิ่งสูงยิ่งทำให้การเข้าไปดับเพลิงเนี่ยค่อนข้างยากหรือมีอุปกรณ์ในการดับเพลิงนะคะถ้าเกิดเราเข้าไปดับเพลิงช้ามันอาจจะเกิดความเสียหายที่มากกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้บริษัทประกันภัยก็เลยต้องคิดเบี้ยเพิ่มค่ะ
ค่ะ หลายชุดไม่ออกเลยนะข้อนี้นะ
ค่ะ
คะส่วนข้อที่3จะเป็นเรื่องของพวกส่วนลดอุปกรณ์ดับเพลิงค่ะคำถามก็จะถามแหละว่า ส่วนลดอุปกรณ์ดับเพลิง
ค่ะ
ให้ต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่นะคะให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะส่วนลดอุปกรณ์ดับเพลิงต่ำสุดอยู่ที่
ค่ะ
7.5 สูงสุดอยู่ที่ 50%
ค่ะ
นะคะ
สำหรับตัวอุปกรณ์ดับเพลิงที่ให้ส่วนลดมากที่สุดก็จะมีถามในข้อสอบเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือเครื่องพรมน้ำดับเพลิงแบบอัตโนมัตินะคะอันนี้ก็จะเจอในข้อสอบหลายๆชุดเลยทีเดียว
ค่ะ หรื อไฟสปริงเกิลเนาะอย่างนี้มีคำถามในข้อสอบนะเน้นย้ำเลยนะ
ค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเก็บเบี้ยประกันภัยนะคะซึ่งในข้อสอบก็จะเจอเยอะเหมือนกันนะคะอันนี้นะคะว่าการเก็บเบี้ยแต่ละปีเก็บยังไงนะคะมาดูระยะเวลาการเก็บเบี้ยซึ่งในข้อสอบเราอาจจะมีระยะเวลาของการจ่ายเบี้ยไปหลายอย่างเนาะอย่างเช่นอัคคีภัยที่อยู่อาศัยก็คือ30ปีมาตรฐานก็คือซื้อได้สูงสุด3 ปีนะคะแต่ถามว่าซื้อปีต่อปีได้ไหมก็ซื้อได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าระยะเวลาการเก็บเบี้ยนะคะถ้าเก็บ1ปีอยู่ที่
ค่ะ 3 ปีใช่
100% ค่ะพี่เล
อันที่2ถ้าคุณซื้อความคุ้มครองครั้งเดียวนะ
ค่ะ
ให้คุ้มครองไปเลย2ปี
ค่ะ
จากที่คุณต้องเสีย 200% ใช่ไหมถ้าต่ออายุปีต่อปีใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณซื้อครั้งเดียวคุ้มครอง2ปีจ่ายแค่ 175% ค่ะน้องปุ๋ม
ถ้าซื้อคราวเดียว3ปีก็คืออยู่ที่ 250%
ถ้า5ปีก็ 349% ถือว่าเป็นจุดเด่นของการซื้อประกันอัคคีภัยเลยนะเพราะถ้าเป็นกรมธรรม์ฉบับอื่นๆคุณจะต้องซื้อปีต่อปีใช่ปะ
เต็ม 100%
แต่ประกันใช่แต่ประกันอัคคีภัยคุณซื้อได้ระยะยาวเลยเนาะอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ ยิ่งซื้อนานยิ่งเบี้ยจะถูกนะคะยิ่ง่ซื้อปีต่อปีก็คือเก็บ
ใช
100% เพราะฉะนั้นในข้อสอบนะคะเขาก็จะมีถามว่าถ้าซื้อเบี้ยประกันภัยอัคคีภัย1ปีเก็บเบี้ยเท่าไหร่หรือซื้อ2ปีเก็บเบี้ยเท่าไหร่นะคะในข้อสอบจะถามแบบนี้เพราะฉะนั้นให้เราจำเนาะ
เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าบางคนบอกเฮ้ยฉันจำไม่ได้แล้วมันจะถามถึง30ปีไหมตอบเลยว่าไม่ออกถึง30ปีแน่นอนแม็กแค่ 5 ปีก็จำไม่ได้แล้วถูกไหมคะทริคจำง่ายๆเลย1ปีจ่าย
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เจอ 5 ปีใช่ค่ะ
100% ใช่ปะถ้า2ปีบวกอีก75ถ้า3ปีบวกอีก75เท่ากับว่า175แล้วก็250ใช่ปะแล้วตัวเดียวที่คุณต้องจำก็คือ349แค่นั้นเอง
ค่ะ
ง่ายๆเลยนี่
บวกไปปีละ 75%
ใช่ถูกต้องเลยค่ะน้องปุ๋มอีกตัวหนึ่งที่เป็นสาระสำคัญคือเรื่องของเบี้ยขั้นต่ำสำหรับกรมธรรม์ไฟ
ค่ะ
บอกแบบนี้เลยค่ะว่าเป็นเบี้ยที่แบบถ้าคุณฟังแล้วบอกอ๋อถ้าฉันเรียนเรื่องรถยนต์คุณต้องจำเรื่องนี้ได้
ค่ะ
นั้นกรมธรรม์อัคคีภัยมีเบี้ยขั้นต่ำสุทธิอยู่ที่ 100ถ้าจำไม่ได้เท่าเบี้ยรถเก๋งค่ะน้องปุ๋มเบี้ยพรบรถเก๋งเลยโอเคไหมคะ
ค่ะ มาดูความรู้เพิ่มเติมอีกอย่างนะคะที่จะเจอในข้อสอบบ่อยๆนั่นก็คือเขตการรับประกันภัยนะคะในข้อสอบจะถามว่าเขตการรับประกันภัยใครเป็นคนกำหนดนะคะ ให้เราไปหาคำว่านายทะเบียนเป็นคนกำหนดส่วนนะคะเงินเอาประกันอัคคีภัยนะคะที่เราจะทำในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเขตนะคะต้องไม่เกิน10%ของเงินกองทุนของบริษัทประกันภัยนั้นๆนะคะเพื่อความมั่นคงของบริษัทประกันภัยตามที่นายทะเบียนกำหนดขอบเขตเอาไว้ตัวที่2นะคะที่จะเจอนะคะเรื่องของการถามขอบเขตเนาะเขตอันตรายมีกี่ชั้นนั่นก็คือมี2ชั้นนะคะชั้นกกับชั้นขนะคะซึ่งชั้นขเป็นเขตอันตรายมากกว่าค่ะ
จริงอันนี้ก็มีโอกาสเนาะบางคนจะไปจำสับสนกันเมื่อกี้ลำดับชั้น10ปลูกสร้างใช่ไหมอย่าจำสับสนกันนะลำดับชั้นมี3แต่ถ้าเป็นเขตอันตรายมีแค่ 2
ใช่ มี 2 ชั้นกกับชั้นขชั้นขอันตรายกว่านะคะ
ค่ะ ใช่ความรู้เพิ่มเติมอีก2เรื่องนะคะน้องปุ๋มที่ต้องเรียนรู้ข้อแรกจะเป็นเรื่องของการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนค่ะซึ่งหลายคนจะสงสัยมากเลยว่าเวลาถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วฉันจำเป็นจะต้องเรียกร้องเมื่อไรหรือภายในกี่วันนะคะวันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะอันดับแรกเขาบอกว่าถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นให้ผู้เอาประกันภัยต้องแจ้งให้บริษัททราบโดยไม่ชักช้าคำว่าไม่ชักช้าถ้ามีเหตุเกิดขึ้นแจ้งทันทีเอาเข้าใจง่ายๆเลยนะหรือถ้ามันมีเหตุอันควรเขาบอกว่าให้แจ้งล่าช้าที่สุดก็คือภายใน30วัน
ค่ะ
นับตั้งแต่วันที่เกิดความเสียหายค่ะนะคะเพราะถ้าช้าไปกว่านั้นอาจจะมีความเสียหายต่อเนื่องที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้นะถูกไหมคะ อันที่2จะเป็นเรื่องของความคุ้มครองหรือเวลาเริ่มความคุ้มครองค่ะน้องปุ๋มซึ่งเราเกริ่นมาตั้งแต่ทีแรกแล้วเนาะเรื่องของประกันอัคคีภัยนะคะเวลาเริ่มคุ้มครองและสิ้นสุดคือเวลาเดียวกันคือ 16 นาฬิกาค่ะ
นอกจากการเอาประกันภัยสิ้นสุดที่เป็นปีต่อปีตามระยะเวลาของกรมธรรม์แล้วนะคะก็ยังมีการสิ้นสุดความคุ้มครองแบบอัตโนมัติอีกด้วยนะคะอย่างเช่นกรณีที่1ค่ะผู้เอาประกันภัยไม่ชำระเบี้ยเกิน60วันนับตั้งแต่วันที่คุ้มครองนะคะหรือปล่อยบ้านทิ้งร้างเกินกว่า60วันติดกันอันนี้ก็จะสิ้นสุดกรมธรรม์อัตโนมัติเช่นเดียวกันจำง่ายๆนะคะ60 60
ใช่
ถ้าในประกันอัคคีภัยก็จะมีเลข6เยอะหน่อยนะคะ
ใช่
อันนี้
ถ้าคำถามมันถามถึงว่าสัญญาประกันภัยสิ้นสุดเมื่อไหร่จำง่ายๆเลย60 60 60แรกไม่จ่ายเบี้ย60ที่2ทิ้งร้างเนาะสั้นๆโอเคค่ะน้องปุ๋มเมื่อกี้เราจบสำหรับเรื่องของประกันอัคคีภัยไปแล้วเนาะเราจะมาในหัวข้อเรื่องของประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินซึ่งประกันเสี่ยงภัยตัวทรัพย์สินตัวนี้เนาะมันจะไปผูกพ่วงอยู่กับประกันภัยเบ็ดเตล็ดแต่เนื่องจากว่าที่เราเอามาพูดก่อนเนาะมันจะมีเงื่อนไขความคุ้มครองที่มันไปเกี่ยวเนื่องกันกับในส่วนของประกันอัคคีภัยค่ะน้องปุ๋ม
ค่ะ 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 ค่ะ
เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะในส่วนของประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินหรือ IR หรือ RX ที่หลายคนรู้จักเนาะมันคือกรมธรรม์ที่ให้ความคุ้มครองความสูญเสียหรือเสียหายต่อทรัพย์สินที่เอาประกันภัยไว้จากอุบัติเหตุใดๆที่เป็นปัจจัยภายนอกค่ะที่ไม่ได้ระบุในข้อยกเว้นถ้าพูดภาษาเราง่ายๆเนาะถ้าเป็นกรมธรรม์ไฟมันจะมีเงื่อนไขความคุ้มครองชัดเจนออกมาเลยนะว่าคุ้มครอง1 2 3 4 5ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเป็นเสี่ยงภัยทรัพย์สินบอกเลยว่าอะไรที่ไม่อยู่ในข้อยกเว้นเสี่ยงภัยทรัพย์สินคุ้มครองให้และรวมไปถึงอุบัติเหตุอื่นๆด้วยค่ะน้องปุ๋มนะคะซึ่งเวลาเริ่มต้นและเวลาหมดอายุจริงๆประกันอัคคีภัยและเสี่ยงภัยทรัพย์สินคือเวลาเดียวกันคือ
ค่ะ
16 นาฬิกาเช่นกันค่ะ
จำง่ายๆก็คือตัวประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินก็เหมือนเรา ซื้อประกันอัคคีภัยที่พ่วงความคุ้มครองเพิ่มเติมไปแล้วนั่นเองนะคะซึ่งถ้าซื้ออัคคีภัยมันก็คือระบุภัยเราจะซื้อเป็นตัวตัวเข้าไปเพิ่มนะคะแต่ถ้าเป็นประกันเสี่ยงภัยมันก็คือจะไม่ได้ระบุว่ามันคุ้มครองอะไรแต่มันจะระบุข้อยกเว้นว่ามันไม่คุ้มครองอะไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เราก็เลยมาสอนเพิ่มให้ในข้อนี้นะคะเรามาดูทรัพย์สินที่ได้รับความคุ้มครองในประกันเสี่ยงภัยกันนะคะตัวแรกเลยนะคะทรัพย์สินที่อยู่ระหว่างการขนส่งจากอาคารหลังหนึ่งไปอีกอาคารหลังหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในสถานที่เอาประกันภัยแห่งเดียวกันค่ะพี่เล
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บางโรงงานเนาะมีเรื่องของการขนสินค้าใช่ไหมคะอีกตัวหนึ่งที่มีสาระสำคัญก็คือเรื่องของรถโฟล์คลิฟต์นั่นเองค่ะน้องปุ๋ม
ค่ะ ตัวที่3ค่ะรถเครนที่ใช้เฉพาะการโยกย้ายสินค้าในโรงงานนะคะ
ค่ะเมื่อเรามีทรัพย์สินที่เป็นเงื่อนไขความคุ้มครองได้แล้วเนาะหรือซื้อความคุ้มครองได้แล้วก็จะมีทรัพย์สินที่เป็นข้อยกเว้นค่ะน้องปุ๋มมันก็จะมีทรัพย์สินบางอย่างที่คุณจะไม่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้
ค่ะ อืม อืม
อันดับแรกจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่รับความเสียหายซึ่งเป็นผลมาจากกระบวนการผลิตอย่างบางที กระบวนการผลิตที่คุณผลิตขึ้นมันอาจจะมีข้อบกพร่องในบางอย่างอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในข้อยกเว้นที่ไม่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะน้องปุ๋ม
ค่ะ ค่ะและอีกตัวหนึ่งนะคะทรัพย์สินที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะคะอันนี้ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะทรัพย์สินตัวต่อไปจะเป็นทรัพย์สินที่ได้จัดทำประกันภัยไว้เฉพาะตัวอย่างเช่นอะไรอย่างพวกโทรศัพท์มือถือมันก็จะมีกรมธรรม์แยกของมันอีกตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนั้นเป็นซื้อในส่วนของเสี่ยงภัยทรัพย์สินไม่ได้เนาะ
ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นเครื่องแก้วตกแตกค่ะอันนี้ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ เราจบเรื่องของประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินไปแล้วเราได้เรียนรู้เรื่องทรัพย์สินอะไรบ้างที่มีความคุ้มครองรวมไปถึงประกันอัคคีภัยแล้วก็พูดเกริ่นไปแล้วอย่างที่น้องปุ๋มสรุปไปแล้วนะคะว่าประกันอัคคีภัยให้เข้าใจง่ายๆคือมันคือความคุ้มครองที่เขาใส่มาเรียบร้อยแล้วถ้าคุณอยากได้ความคุ้มครองเพิ่มเติมคุณก็จ่ายตังค์เพิ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เอาง่ายๆเนาะแต่ถ้าเป็นเสี่ยงภัยทรัพย์สินอะไรที่ไม่อยู่ในข้อยกเว้น ถือว่าจ่ายหมดหรือคุ้มครองให้หมดและที่มันขยายไปกว่านั้นคืออุบัติเหตุอื่นๆด้วย
อืม
นั้นวันนี้เราก็เลยเอาข้อเหมือนหรือแตกต่างมาให้รู้กันเพื่อคุณจะได้เข้าใจง่ายขึ้นโอเคไหมคะ
ค่ะ
ข้อเหมือนกันในส่วนของประกันอัคคีภัยกับประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินมีเรื่องอะไรบ้างตัวแรกเลยค่ะน้องปุ๋มนะคะเรื่องของเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดค่ะน้องปุ๋มเราบอกไปแล้วเนาะทั้งประกันอัคคีภัยและเสี่ยงภัยทรัพย์สินคือ
ค่ะ
16 นาฬิกาเริ่มต้นและสิ้นสุดคือ 16 นาฬิกาเช่นกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของการยกเลิกกรมธรรม์หรือบอกเลิกการบอกเลิกในที่นี้คือการที่บริษัทประกันภัยจะแจ้งยกเลิกกรมธรรม์ลูกค้าอาจจะลูกค้าเคลมเยอะหรืออะไรก็ว่านไปจะขอแจ้งยกเลิกต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า15วันค่ะ
ค่ะ อืม ตัวที่2นะคะในเรื่องของการเรียกร้องค่าสินไหมนะคะซึ่งการเรียกร้องค่าสินไหมก็เรียกร้องโดยไม่ชักช้าอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกิน30วันนับตั้งแต่วันเกิดความเสียหายค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันทั้ง2อย่างเลยนะคะ
โอเคค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะน้องปุ๋มบริษัทประกันภัยจะสามารถทำการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วยวิธีการจ่ายเป็นตัวเงินหรือจัดการหาทรัพย์สินมาทดแทนหรือซ่อมแซมก็ได้นั้นหลักการแบบนี้ให้เข้าใจเลยว่าคนที่จะมีสิทธิ์เลือกวิธีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนต้องเป็นบริษัทประกันภัยนะไม่ใช่ลูกค้านะ
ค่ะเรามาดูข้อแตกต่างกันบ้างระหว่างอัคคีภัยนะคะแล้วก็ความเสี่ยงภัยนะคะนั่นก็คือความคุ้มครองอุบัติเหตุอื่นๆเช่นประกันโจรกรรมหรือว่าประกันกระจกหรือความรับผิดต่อบุคคลภายนอกซึ่งในอัคคีภัยต้องซื้อเพิ่ม
ค่ะ อ่า อ่ะฮะ ใช่
ส่วนประกันเสี่ยงภัยมันมี อยู่ในความคุ้มครองอยู่แล้วนะคะ
เวลาที่ประกันภัยส่วนใหญ่เขาจะดูก็จะดูเรื่องของธุรกิจลูกค้าเนาะก็จะใส่เงื่อนไขพวกนี้ไปอยู่แล้วในเงื่อนไขความคุ้มครองให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาในหมวดของความรู้เพิ่มเติมของประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินอีกตัวนึงนะคะน้องปุ๋มเราต้องเรียนรู้นะคะเขาบอกเลยว่าในส่วนของประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินเขาบอกว่าเราจะสามารถใช้อัตราเบี้ยต่ำกว่าพิกัดอัตราเบี้ยประกันอัคคีภัยได้แต่ต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ค่ะน้องปุ๋มมีอะไรบ้างข้อแรกค่ะทุนประกันภัยต้องไม่ต่ำกว่า300ล้านซึ่งมันจะต่างจากกรมธรรม์ไฟมากเลยนะ
ค่ะ อืม
ประกันไฟเนี่ยคุณจะมีทุนหลักแสนหลักหมื่นทำได้เหมือนกันหรือหลักล้านก็ทำได้เหมือนกันไม่มีเงื่อนไขนะคะ
อืม ข้อที่2นะคะประวัติอัตราความเสียหายในรอบ3ปีนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วโดยเฉลี่ยไม่เกิน 30% ของเบี้ยประกันภัย3ปีรวมกันค่ะพี่เล
ส่วนข้อที่3จะเป็นเรื่องของการจัดสรรการประกันภัยต่อไว้ในประเทศนะคะอย่างน้อย 30% ค่ะ
ข้อที่4ค่ะมีส่วนลดอุปกรณ์ดับเพลิงอย่างน้อย 15% ค่ะพี่เล
และส่วนข้อที่5นะคะจะเป็นเรื่องของสัญญาเอาประกันภัยระยะยาวหรือ long term agreement นะคะจะมีส่วนลด
ค่ะ
3-5 ปีทุนประกันภัยต้องมากกว่า50ล้านบาทค่ะน้องปุ๋ม
ค่ะเรามาดูความรู้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะเจอในข้อสอบบ่อยๆนะคะนั่นก็คือทรัพย์สินส่วนบุคคลของพนักงานหรือลูกจ้างนะคะอันนี้เขาจะจ่ายให้กับผู้เอาประกันภัยนะคะอยู่ที่ 2,000 บาทต่อคนหรือว่า 100,000 บาทต่อครั้งนะคะพี่เล
อันนี้มีคำถามในข้อสอบบ่อยมากเลยนะน้องปุ๋มและความรู้ตัวที่2นะคะจะเป็นเรื่องของการกำหนดทุนประกันภัยตามมูลค่าทรัพย์สินที่เป็นของใหม่นะคะ
เจอบ่อยค่ะ ค่ะ
หรือจริงๆเราเรียนไปแล้วเนาะตั้งแต่เรื่องของการกำหนดทุนตอนแรกเนาะก็คือ
ค่ะ
replacement value หมายความว่าอะไรคะเขาบอกว่าการกำหนดทุนประกันภัยแบบนี้จะเหมาะทรัพย์สินที่เป็นพวกอาคารหรือแม้กระทั่งเรื่องของเครื่องจักร
ค่ะ อืม
ถามว่าทำไมต้องกำหนดทุนประกันภัยแบบนี้ก็คือเพื่อเลี่ยงปัญหาในการจัดซื้ออะไหล่มาซ่อมแซมหรือเขาเรียกอะไรคะจัดหาอุปกรณ์เพื่อจะมาซ่อมบ้านหลังใหม่อย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องใช้เงื่อนไขการกำหนดทุนประกันภัยแบบ replacement ค่ะน้องปุ๋ม
การจำกัดความรับผิดหรือ sub limit นะคะอันนี้หากเรามีการทำทุนต่ำกว่าความเป็นจริงต้องบอกอย่างนี้นะคะอย่างเช่นทำโจรกรรมไว้นะคะ
ค่ะ อ่า
มูลค่าที่แท้จริงในบ้านอาจจะมีอยู่ 100,000 บาทแต่ถ้าเราดูทรัพย์สินเราอาจจะยึดทรัพย์สินตัวที่มีมูลค่ามากที่สุดในการทำแต่พอเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาหรือว่ามีการโจรกรรมเวลาเขาจะจ่ายเขาก็ไม่เอาวงเงินต่ำกว่าความเป็นจริงมาคิดเฉลี่ยนะคะอันนี้
โอเค ก็เหตุผลง่ายๆเนาะอย่างที่น้องบอกไปแล้วนะคะว่าเอ้ยทำไมเราจะต้องยกตัวอย่างของโจรกรรม
ค่ะ
ทรัพย์สิน 100,000 บาทในบ้านเนาะโจรคงไม่เอาไปทั้งหมด 100,000 หรอก
ค่ะ
โอกาสในการเป็นไปได้ยากมากนั้นให้เอาทุนที่สูงที่สุดนั้นเวลามีความเสียหายเกิดขึ้นจะไม่เอาหลักการเฉลี่ยมาใช้แค่นั้นเองส่วนความรู้ต่อไปจะเป็นเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเจตนาเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นการคุ้มครองเมื่อความเสียหายเกิดจากการประสงค์ร้ายของลูกจ้าง
เฉลี่ยมาใช้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆความคุ้มครองแบบนี้มันจะอยู่ในประกันภัยเบ็ดเตล็ดอีกตัวหนึ่งด้วยนะน้องปุ๋ม
ค่ะ
นะคะ
ตัวต่อไปนะคะเป็นประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักนะคะซึ่งประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักอยู่ในหมวดของเบ็ดเตล็ดนะคะแต่เราจะเอามาพูดให้สืบเนื่องเลยเพราะเนื่องจากว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกับประกันอัคคีภัยหรือประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินนะคะซึ่งก่อนที่จะซื้อประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักได้เราต้องมี
อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะ
การซื้อประกันอัคคีภัยหรือประกันความเสี่ยงภัยแล้วนะคะถึงจะสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้นะคะซึ่งการประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักนะคะจะให้ความคุ้มครองการเสียหายจากการหยุดชะงักของธุรกิจอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากความเสียหายที่เกิดจากภัยหลักนั่นก็คืออัคคีภัยหรือว่าความเสี่ยงภัยนะคะความคุ้มครองที่จะได้รับความคุ้มครองนั่นก็คือการคุ้มครองรายได้ที่สูญหายไประหว่างที่ธุรกิจหยุดชะงักหรือสูญเสียกำไรหรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในระหว่างที่การหยุดชะงักนั้นเช่นค่าเงินเดือนดอกเบี้ยหรือค่าเช่านะคะ
อือฮึ ค่ะ ก็อย่างที่น้องปุ่มบอกไปเนาะก็เอาเข้าใจง่ายเนาะก็คือคุณต้องมีกรมธรรม์ไฟหรือเสี่ยงภัยทรัพย์สินมาก่อน
ค่ะ
กรมธรรม์ฉบับนี้คุณถึงจะซื้อได้
อืม
อย่างที่บอกแล้วว่ามันต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขความคุ้มครองหลักมาก่อนอย่างเช่นถ้าเกิดห้างร้านเนี้ยเกิดเพลิงไหม้แล้วคุณต้องซ่อมใช่ไหมแต่ในระหว่างนั้นคุณยังต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน
อืม อืม อืม
ค่าน้ำค่าไฟนั่นแหละกรมธรรม์ฉบับนี้จะเข้าดูแล
ค่ะ
ทีนี้ต่อไปสิ่งที่ต้องรู้และสำคัญมากๆก็คือมีอยู่2ส่วนนะคะน้องปุ๋มอันดับแรกจะเป็นเรื่องของการคำนวณเงินเอาประกันภัยเราจะคำนวณแบบไหนล่ะเอาหลักง่ายๆเลยค่ะอันดับแรกค่ะคำนวณจากยอดรายได้ของตัวเองบางคนบอกว่าจะรู้ได้ไงเจ้าของธุรกิจรู้อยู่แล้วเขาจะมีข้อมูลรายได้ในการขายในแต่ละเดือนในแต่ละปี
อืม มีงบ
ใช่ค่ะเอาตัวนี้แหละมาคำนวณทุนประกันภัย
ดูจากงบ ค่ะ
ตัวที่2นะคะน้องปุ๋มจะเป็นเรื่องของปัจจัยที่สำคัญในที่จะมีส่วนในเรื่องของการคำนวณเบี้ยค่ะน้องปุ๋มก็คือระยะเวลาในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนค่ะน้องปุ๋ม
ค่ะ
โดยหลักทั่วไปนะคะจะมีเรื่องของ time excess เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะในส่วนของกรมธรรม์ธุรกิจหยุดชะงักหรือถ้าภาษาเราง่ายๆเนาะเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
deduct one ค่ะน้องปุ๋ม
อืม
ทั่วไปของประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักก็จะมีอยู่ประมาณสัก7วัน
อืม
พูดง่ายๆคือถ้าใน7วันแรกประกันภัยยังไม่รับผิดชอบนะถ้าหลุดจาก7วันไปแล้วอันนี้ประกันภัยถึงจะเข้ามาดูแลนั่นหมายความว่าเบี้ยประกันภัยก็จะถูกหรือจะแพงขึ้นอยู่กับเงื่อนไขพวกนี้ด้วยเช่นกันก็จะมี7วันอย่างนี้เป็นต้นไปค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนผลิตภัณฑ์หมวดอัคคีภัยไปแล้วนะคะแล้วเราก็มีเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของเบ็ดเตล็ดเข้ามาให้ด้วยนะคะพี่เล็กเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะว่าความคุ้มครองมันมียังไงบ้างนะคะเพื่อให้พี่ๆสมาชิกนะคะได้
ทำความเข้าใจมากขึ้น
ทำความเข้าใจและจำได้นะคะอย่างตัวแรกนะคะประกันอัคคีภัยนะคะเราแบ่งเป็น 2ตัวนะคะก็คืออัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยและก็สำหรับธุรกิจเนาะ
ค่ะ 2ตัว จ้ะ ใช่ ค่ะ
สำหรับที่อยู่อาศัยมีความคุ้มครอง6ภัยซื้อความคุ้มครองสูงสุดได้30ปีนะคะส่วนสำหรับธุรกิจนะคะมีทั้งหมด3ภัยซื้อความคุ้มครองสูงสุดได้ถึง3ปีนะคะอันนี้ก็จะมีในข้อสอบนะคะ
ค่ะแล้วก็อีก2เรื่องเนาะที่เราใส่เงื่อนไขไปด้วยสำหรับกรมธรรม์อัคคีภัยจริงๆมันเป็นเงื่อนไขที่คุณ
ค่ะ
จะต้องซื้อเพิ่มเติมว่ากันไปแต่มันมีความเกี่ยวเนื่องกันนะคะ
ใช่เชื่อมกันเชื่อมโยงกัน ค่ะ
ก็คือเรื่องของประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินหรือ All Risk ที่เรารู้จักกันนั่นเองจริงๆมันคือกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยตัวหนึ่งแหละน้องปุ๋ม
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามาคือการคุ้มครองอุบัติเหตุอื่นๆเพิ่มให้ด้วยในหมวดของประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเรื่องของประกันธุรกิจหยุดชะงักซึ่งเราบอกแล้วว่ากรมธรรม์ฉบับนี้จะมีผลก็ต่อเมื่อคุณต้องไปซื้อกรมธรรม์อัคคีภัยหรือเสี่ยงภัยทรัพย์สินมาก่อนฉบับนี้ถึงจะทำงานซึ่งในส่วนของเสี่ยงภัยทรัพย์สินแล้วก็ธุรกิจหยุดชะงักอยู่ในหมวดของประกันภัยเบ็ดเตล็ดค่ะ
ค่ะ เบ็ดเตล็ด